อุ๊ย
ว่าไง
ทำไมถึงทำอย่างนี้
ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
พี่คงไม่ได้ตั้งใจใช่ปะ
เปล่า ฉันตั้งใจ
ได้โปรดเธอ
อะไรอ่ะ
หมายความว่าไง
มันไม่มีอะไรหรอก
ฟังนะ
ไม่
ซึ่งแตกต่างกันเหลือเกิน
คงไม่มั้ง
อ้าว
คุณช่างดีจริงๆอะไร
เชิญเลย
โอ้โหยมันแน่นอน วู้